สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันตามเคยไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์วันสงกรานต์นี้ก็ต้องขออวยพรให้ทุกท่านนั้นกลับบ้านอย่างสวัสดิภาพนะครับเพราะว่าตอนนี้นั้นเนี่ยป้ายของประวิตรนั้นปลิวไปแล้วนะครับท่านผู้ชมถามลมมันพัดปลิวไปเหรอบอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมอาจจะเกะกะขวางทางแขวงการทางหรือว่าทางหลวงอะไรสักอย่างนั่นเนี่ยของสระบุรีก็ทำการรื้อถอยไปก็เป็นที่จับตามองนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีป้ายอยู่บางอันนั่นเนี่ยที่เป็นป้ายเล็กๆนั้นก็ได้วางพาดสะพานลอยเลยนะครับท่านผู้ชมตรงทางที่กำลังจะเดินก้าวขึ้นบันไดนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีนะเนี่ยเกะกะเหลือเกินไม่ใช่ ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะมาเรียบเรียงแถลงส่วนตอนนี้กองเชียร์ของเอปรินาหลงเข้ามาฟังนั้นยิ้มได้เลยหรือจะไม่ยิ้มนั้นไม่แน่ใจนะเนี่ยเพราะว่าตอนนี้วิษณุเครืองามครับท่านบอกว่าเห็นใจปรินานะเนี่ยโดนคนแรกแล้วก็เตือนสสชี้เป็นตัวอย่างให้แก่คนรุ่นหลังครับท่านอันนี้ก็เหมือนกับเปรียบเสมือนกับเป็นในนี้นะครับท่านผู้ชมอะไรว่าประวัติศาสตร์นะครับท่านเพราะว่าโดนคนแรกเลยทีเดียวเป็นประวัติศาสตร์ให้กับคนรุ่นหลังคนรุ่นหลังดูเอาไว้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ประเด็นหลักประเด็นดังวันนี้ที่จะเอามาเรียบเรียงแถลงนั้นก็คือเรื่องของดร.ทักษิณชินวัตรนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่เมื่อคืนนั้นมีการพูดเรื่องปมคลิปเสียงนะครับหลังจากที่มีคลิปเสียงโบโบอะไรหลุดมาทำนองนี้ก็บอกว่าเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเกาเหลานะครับท่านผู้ชมถามเกาเหลาจะไปซื้อกินเหรอบอกไม่ใช่ครับท่านโดยระหว่างสองคนที่เป็นตัวละครนั้นอยู่มันอยู่คนละปอกันนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าปอไหนเหมือนกันแต่ว่าไม่ใช่ปฐมนะครับท่านก็โดนอย่างไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะต้องมาแถลงส่วนตอนนี้นายวรงค์เว้ยเฮ้ยตอบแล้วหลังมีคนข้องใจถามทำไมไม่ก้าวข้ามทักษิณเสียทีก็ถ้าเกิดก้าวข้ามทักษิณแล้วหมอวรงค์จะเอาอะไรมาไอ้นี่ล่ะเนี่ยนำเสนอหลังเนี่ยนะครับท่านผู้ชมหลังจากการเป็นมือปราบอะไรวะจำนำข้าวนะครับท่านผู้ชมสู่การยึดอำนาจล้มรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรไปนั้นเนี่ยหมอวรงค์ก็เหมือนกับว่าเป็นคนที่โดนคสช.ลืมนะเนี่ยไม่ได้มีตำแหน่งอะไรเลยนะเลือกตั้งรอบที่ผ่านมาก็ชนะยากอีกครับท่านลงเลือกตั้งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ก็แพ้นะครับท่านผู้ชมอยู่กับนายสุเทพได้ไม่กี่ทีก็อันนี้ออกมาตั้งพรรคตัวเองก็ไปได้รับการเลือกตั้งในเขตหลักสี่นั้นเป็นหย่อมๆนะครับท่านผู้ชมเล็กน้อยถึงปานกลางไม่ทราบว่าอุตุนิยมเอาไปใช้ได้หรือเปล่าคำนี้ก็ออกมาอย่างไม่หยุดไม่หย่อนนะครับท่านผู้ชมชาวบ้านบางคนก็บอกเฮ้ยว่าลงไปเล่นเรื่องอื่นบ้างดีกว่าอะไรประมาณนี้ชาวบ้านคนนั้นเขาก็บอกมานะว่าจะไปเล่นเรื่องอื่นได้ยังไงอ่ะเรื่องอื่นไม่มีให้เล่นนะครับท่านผู้ชมผลงานเด่นผลงานดังนั้นชี้หน้าคนนี้คนนี้ว่าเป็นคนชออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ใช่ชัชชาติสิทธิพันธ์แล้วก็ติดป้ายใหญ่ไปหมดนะครับท่านผู้ชมโดยได้บอกว่าเนี่ยบางคนอาจต่อว่าผมทำไมไม่ก้าวข้ามพ้นทักษิณเสียที เหตุที่ก้าวไม่ข้ามก็เพราะว่าต้องเกาะ อ๋อไม่ใช่โอ้ยตายแล้วตาฝาดเหตุที่ไม่ก้าวข้ามเพราะทักษิณไม่เคยเปลี่ยนอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมไม่รู้จักสัมอะไรสักอย่างไม่รู้จักละนะครับโอ้ยไม่รู้ว่าหมายถึงตัวมันเองหรือเปล่ากับสิ่งที่ตนเองกระทำแต่ใช้วิธี rebrand เล่าเรื่องใหม่ให้คนลืมเรื่องเก่ายิ่งชอบอ้างคำว่าประชาธิปไตยยิ่งเลิกกันไปใหญ่เพราะนักประชาธิปไตยจริงๆเขาไม่เป่านกหวีดนายหอกไอ้ไม่ใช่อีกแล้วเพราะนักประชาธิปไตยจริงๆอย่าว่าแต่ศาลตัดสินว่าไอ้นั้นเลยนะครับท่านผู้ชมว่าโกงเลยแค่มีประวัติมีมลทินเขาก็หุบปากหุบคำว่าลงไม่หุบปากบ้างเหรอไม่ใช่ ก็ยังไม่มีอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมสายตาไม่ดีต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะเนี่ยสงสัยต้องไปตัดแว่นแล้วเนี่ยหรือว่าใส่คอนแทคเลนส์นะครับท่านผู้ชมสายตามันฟ้ามันฟางก็หุบปากหุบคำอะไรประมาณนี้เจียมเนื้อเจียมตัวกันแล้วแต่นี่กลับทำตัวเป็นทองไม่รู้ร้อนนะครับท่านผู้ชมเหมือนดูแพงคนไทยอะไรประมาณนี้นะเนี่ยก็เป็นการออกไม่ใช่ ก็เป็นการออกเกาะนะครับท่านผู้ชมโอ้ยทำไมกูเป็นเกาะได้วะเนี่ยก็เป็นการเกาะไม่หยุดไม่ยั้งนะครับท่านผู้ชมนะเฮ้ยวรงค์มึงไปหาทำอย่างอื่นดีกว่าบ้างหรือเปล่านะเนี่ยถามว่าทำอะไรได้น้องนัทเลือกตั้งนะเนี่ยลงเลือกตั้งให้มันชนะให้ได้ก่อนนะเนี่ยผมจะยินดีอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวแม่เสียดายไม่ได้เลือกผู้ว่ากทมนะเนี่ยถ้าเกิดหมอวรงค์ส่งเนี่ยก็จะได้เลือกหมอวรงค์เหรอบอกไม่แน่เหมือนกันเลือกนั้นเลือกแน่แต่เลือกจะการหรือเลือกจะไม่การนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆโผล่มาอีกแล้วโดยนายวรงค์ครับท่าน พ่ายแพ้ไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมในการเลือกตั้งได้ออกลงโผล่หัวกระบาลซัดทักษิณให้เลิกหลงตัวเองสร้างราคาอะไรเนี่ยถามใครจะเอาคน จุดๆนะครับท่านผู้ชมโกงอะไรประมาณนี้มาเป็นที่ปรึกษาให้ประเทศอะไรทำนองนี้ก็ได้โดนคุณเดียขัตติยะไม่ใช่ขัตติยาสวัสดิผลนะครับท่านผู้ชมพิธีกรแห่ง Voice TV นั่นก็ได้ออกมาตั้งคำถามนะเนี่ยเมื่อคุณเดียนี่ก็คือลูกของเสแดงนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่มาดามเดียนะครับท่านคนละคนกันก็ได้บอกว่าเนี่ยสาเหตุที่วรงค์อาจจะก้าวไม่พ้นทักษิณนี่ก็เพราะว่าถ้าเกิดก้าวพ้นไปนั้นอาจจะไม่มีเรื่องให้อ้าปากนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าวันๆหนึ่งนั้นก็หากินแต่กับเรื่องเก่าๆครับท่านจำนำคุ้งจำนำข้าวไม่หยุดหย่อนก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมยิ่งใหญ่เหลือเกินเข้าสภายังไม่ได้แล้วก็บอกว่าเนี่ยตัวเองนั้นเป็นอะไรวะทายาทอสูรไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมบอกว่าเป็นทายาทของประยุทธ์อะไรประมาณนี้ถ้าประยุทธ์ไม่ไหวพร้อมจะรับไม้ต่อแต่เลือกตั้งยังเข้าสภาไม่ได้เลยครับท่านโดยว่าลงหัวกระบาลซักทักษิณเลิกหลงตัวเองอะไรวะเนี่ยสร้างราคาถามโก ก็ เป็นการเกาะไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยแน่เฮ้ยวรงค์เลือกตั้งใช้ชนะก่อนดีกว่านะเนี่ยก่อนจะไปยุ่งเรื่องชาวบ้านชาวช่องก็เป็นสิ่งที่ประชาชนทั้งหลายนั้นออกมาไม่หยุดไม่ยั้งนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีในขณะที่ตอนนี้ทัวร์ลงทันทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมจากบก.รายจุดครับท่านแต่ว่าไม่ได้โดนทัวร์ลงบก.รายจุดนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าไป ลงสกลทีครับท่าน ก็ไม่รู้ว่าสลิมมันจะเป็นอย่างไรบ้างตอนนี้ ก็ ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปนะครับท่านผู้ชมส่วนหมอวรงค์ตอนนี้ก็แนะนำให้เลิกเกาะโหนดีกว่าเว้ยเฮ้ยเหมือนจะไอ้นี่เลยนะเนี่ยไม่ใช่โหนแบบวันชัยนะวันชัยก็ออกมาสะเอะนะครับท่านผู้ชมเจอไม่หยุดยั้งกันเลยทีเดียวจุนเรื่องฝ่ายค้านนะเนี่ยบอกนะเนี่ยเดี๋ยวต้องจะมีการนู้นจะมีการนี้ตัวเองก็เป็นสวที่ประชาชนไม่ได้เลือกนะครับท่านผู้ชมสำหรับวันชัยนี้โดยอยู่ได้ก็เพราะหากินกับทักษิณเหมือนกันหรือเปล่าอย่านะไม่ดีหรือมันจะดีนะไม่แน่ใจครับท่านเพราะว่าได้เป็นสวแต่ว่ามาจากรัฐประหารนะครับท่านผู้ชมเกือบทุกยุคทุกสมัยเลยว่าไม่รู้ทำผือดีเหมือนกันครับท่านก็เล่นดีบีโอ้โห ข่าวนี้ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่านะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้ประยุทธ์ไว้เฮ้ยเชื่อปีใหม่ไทยปีนี้เป็นสงกรานต์แห่งความหวังไม่ทราบว่าหวังอะไรนะครับท่านผู้ชมหวังสูงไปหรือเปล่าก็ไม่อาจแน่ใจแต่ถ้าเกิดถามว่าผมหวังอะไรนั้นหวังให้คนเนี่ยออกไปซะได้ซะก็ดีนะเนี่ยแล้วก็ได้เลือกตั้งใหม่สักทีนะครับท่านผู้ชมเฮ้ยเอาประวิตรขึ้นมาก็ได้นะผมต้องเชียร์ประวิตรครับท่านช่วงนี้โดยประยุทธ์เชื่อปีใหม่ไทยปีนี้เป็นสงกรานต์แห่งความหวังชำระล้างนะครับความทุกข์ยากแล้วก็อุปสรรคให้ผ่านไปครับท่านโดยชำระไม่ได้ง่ายๆนะครับท่านผู้ชมสาเหตุคือมีอะไรบางคนนะเนี่ยไล่ไม่ไปเขาบอกมานะครับผมก็บอกว่าอย่านะให้ปลองดองกันไว้รักกันรักกันสามัคคีกันไว้เขาก็บอกกลับมาเพิ่มเติมบอกว่าลาดไม่ลงด้วยผมก็ถามมันเป็นที่ชักอะไรสักอย่างหรือเปล่าโคกแล้วเขาบอกไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมก็เล่นดิดบีไปก่อนข่าวแบบนี้เอามือไปปัดแล้วก็ยังไงนั้นนะครับท่านผู้ชมต้องทำแบบนี้บ่อยๆถามทำแบบนี้เพื่ออะไรน้องออกกำลังกายเหรอบอกไม่ใช่ครับท่านเดี๋ยวอะไรมันจะมาติดมือนะครับท่านผู้ชมไม่อยากจะเอาสเปรย์แอลกอฮอล์ล้างก็ต้องติดตามสถานการณ์ต่อไปครับท่านขณะเดียวกันเมื่ออดีตชาติเมื่อยังไม่นานเท่าไหร่นายไพบูลย์นิติตะวันนะครับท่านผู้ชมผู้น้อมนำคำสอนพระพุทธเจ้าอย่างสุดล้นกันเลยทีเดียวนี้ก็ได้ตอกนายวรงค์อย่างไม่หยุดยั้งบอกว่ามีอะไรกับระบอบทักษิณนักหนานะเนี่ยโดยไพบูลย์นิติตะวันนะครับท่านผู้ชม ผู้น้อมนำคำสอนตอนนี้ไม่รู้ไปน้อมนำที่ไหนแล้วถามนายวรงค์เนี่ยมีปัญหาอะไรกับบัตรเลือกตั้ง2ใบแล้วก็บอกว่าอะไรกันอีกเนี่ยมีปัญหาอะไรกับบัตรเลือกตั้ง2ใบอ้างแต่ระบอบทักษิณทำสังคมสับสนหมดแล้วทั้งที่ไม่มีแล้วนะครับท่านผู้ชมก็อันนี้ก็เป็นการหวดกลับไม่หยุดหย่อนครับท่านโดยถ้าเกิดเป็นคนอื่นออกมาซัดนี่ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมแต่นี่ไพบูลย์นะเนี่ยไพบูลย์ผู้ซึ่งผมยังไม่ได้โอนค่าขูดหินปูนไปให้เลยก็ต้องขออภัยไว้ด้วยเว้ยเฮ้ยโดยฟังอยู่ก็ยิ้มได้เลยนะครับท่านผู้ชมแต่ตอนนี้ยิ้มได้เลยหรือจะยิ้มไม่ได้เลยนั้นไม่แน่ใจหลังจากคลิปเสียงปริศนานะครับท่านผู้ชม15 ล้านขอยืมเพื่อนนั้นมันก็มีอีกหลายๆเรื่องนะเนี่ยเรื่องอะไรบ้างนาฬิกาขอยืมเพื่อนนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นของใครแต่วันนี้เว้ยเฮ้ยเมื่อคืนครับท่านทักษิณชินวัตรได้ออกมาแฉนะครับท่านผู้ชมปมคลิปเสียงของนายโบโบเสกสกลอะไรสักอย่างหนึ่งนี้เมื่อกี้เกิดอ่านจะอ่านเป็นเสกสะอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ใต้ถุนนั้นแต่ว่าไม่ได้เกี่ยวกันทักษิณแง้มรอยร้าวของ2ปอซึ่งก็คือประวิตรแล้วก็ประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมบอกว่ากินเกาเหลากันคนละล้านครับท่านไม่ใช่ว่ากินเกาเหลากันคนละ1 ล้านนะครับท่านผู้ชมแบบนั้นไม่ใช่ โดยโทนี่วูดซัมมองขาดปมป้ายอวยพรสงกรานต์แต่ตอนนี้โดนปิวไปแล้วนะครับท่านผู้ชมปิดปิวไปในสายลมกันแล้วโดนลื้อถอนไป โดยประวิตรกับประวิตรไม่ใช่ประวิตรกับประยุทธ์กินเกาเหลากันคนละร้านชี้พลังประชารัฐต้องเอาใจหัวหน้าพรรคไว้ก่อน เมื่อกี้ก็รวนไปอีกดอกนึงแล้วนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ครับท่านก็เป็นเรื่องจริงนะเนี่ยโดยถ้าเกิดผมเป็นสสไม่เข้าอ่ะพรรคนี้ดีไหมวะไม่แน่ใจเหมือนกันครับท่านก็เป็นการออกมาไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่ทำไมประวิตรไม่ใช่ประยุทธ์แหมก็รู้ๆกันอยู่แล้วว่ากินเกาเหลาร้านไหนก็มีเรื่องของป้ายนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆที่ไม่มีเรื่องของป้ายนั้นก็คือได้มีการบอกเกี่ยวกับไอ้นี้นะครับท่านผู้ชมเรื่องของคลิปเสียงนะเนี่ยบอกเอ้ยเนี่ยเพราะสาเหตุอาจจะเป็นเพราะคนละปอนะครับท่านผู้ชมโดยอีกคนหนึ่งนั้นเป็นของป.1 อีกคนหนึ่งนี้เป็นของป.2 นะครับแต่ว่าไม่ใช่ประถมศึกษาแต่อย่างใดเรื่องมันก็เลยลุงตุงนางบ้างก็บอกว่ามีการเปิดโฟนแต่ทำไมเปิดโฟนแล้วอัดเสียงนี่ทำไมเสียงมันถึงชัดเจนนะเนี่ยเหมือนกับเราโทรศัพท์ไปหาใครนะครับท่านผู้ชมโอเค Google อะไรประมาณนี้แล้วก็ถ้าเกิดสมมติไอ้นี้มันก็จะเสียงอัตโนมัตินะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันเป็นการวางอะไรสักอย่างของไอ้โบ้หรือเปล่านั้นต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ประยุทธ์ถ้าเกิดยังคงอุ้มนายเสกสกลต่อเนื่องนี้ก็อาจจะทำท่าจบไม่สวยนะครับท่านก็ต้องจับตามองต่อไปส่วนวันนี้สถานการณ์นะครับท่านผู้ชมมีการจัดม็อบครับท่านโดย รดน้ำดำหัววันสงกรานต์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็ลุงบรรณสยานำม็อบเคลื่อนขบวนเล่นน้ำสงกรานต์จัดกิจกรรมสุดคึกคักนะครับท่านผู้ชมแล้วก็มีอยู่ช่วงหนึ่งได้มีการเชิญนั้นเนี่ยหลังจากที่มีพวกตำรวจนะครับท่านผู้ชมได้นั่งกันอยู่ในร้านอาหารร้านขายกาแฟอะไรสักอย่างหนึ่งลุงมนัสยาก็ได้กวักมือเรียกนะเนี่ยบอกออกมาหน่อยนะจ๊ะถามมีอะไรบอกว่าจะมารดน้ำดำหัวอวยพรนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่น่าจับตามองอย่างคืนเคงกันเลยทีเดียวครับท่านโดยลุงมนัสยาพร้อมด้วยกลุ่มทะลุฟ้ากลุ่มวีโวจัดกิจกรรมขบวนแห่วันสงกรานต์เล่นสาดน้ำโดยมีเจ้าหน้าที่ตะกรวดไม่ใช่โอ้ยขออภัยอีกแล้วตำรวจโอ้ยทำไมตาเป็นแบบนี้ได้วะเนี่ย คอยตึงกำลังเฝ้าสังเกตการณ์นะครับท่านผู้ชมแล้วก็บางช่วงบางตอนบอกว่าออกมาหลังจากนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ได้มีการรดน้ำดำหัวกันแล้วก็มีการให้พุงให้พรกันนะครับท่านผู้ชมบอกว่าขอให้อะไรว่าชัย โชคดีมีชัยอะไรประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านโดยคนที่โดนรดน้ำดำหัวนี้ก็น่าจะเป็นอะไรสายสืบนะครับท่านผู้ชมนามสกุลเขาหรือเปล่านั้นก็ไม่อาจแน่ใจเหมือนกันแล้วว่าก็คืนเคงนะครับท่านผู้ชมบรรเลงเลืองลื่นอย่างไม่หยุดหย่อนกันเลยทีเดียวครับท่านก็ข้ามผ่านข่าวนี้ไปก่อนนะครับท่านผู้ชมสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังคงคึกคักไม่หยุดหย่อนเสียดายนะเนี่ยไม่ได้ไปนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดได้ไปคงจะมันกว่านี้จะได้ร่วมเข้าไปอวยพรด้วยก็เป็นสถานการณ์ที่ออกมาเรื่อยๆไม่หยุดยั้งส่วนตอนนี้อะไรกันอีกวะเนี่ยโอ้โหเจออีกแล้วเว้ยเฮ้ยโดยพลังประชารัฐโต้ fake news นะครับธรรมนัสนฤมลพินโยสินวัฒน์นี้ผู้ซึ่งโดนประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมปลดจากการเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรสำหรับธรรมนัสแล้วก็นฤมลพินโยสินวัฒน์นี้โดนปลดจากรัฐมนตรีช่วยกระทรวงแรงงานโดยกระทรวงแรงงานนี้ก็ไม่เคยมีรัฐมนตรีช่วยมาก่อนนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าทำอย่างไรดีแต่นี้ ใครวะเนี่ย พัชรินทร์ ซัมสิริพงษ์เนี่ยพี่ส้มเนี่ยพลังประชารัฐเนี่ย โต้ fake news ธรรมนัสนฤมลจัดคิวเข้าป่ารอยต่อพบประวิตรนะครับท่านผู้ชมโดยป่ารอยต่อถามกันมาเยอะเหลือเกินเลยว่ามันไปต่อถึงตรงไหนนั่นผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเนี่ยแต่วันนี้เว้ยเฮ้ยดร.ส้มหรืออะไรสักอย่างหนึ่งพัชรินทร์ซัมสิริเอ้ยไม่ใช่พัชรินนะครับท่านผู้ชมอันนั้นมันเป็นโอ้ ก็โอ้โหก็อย่าไปอ่านเลยดีกว่าข้ามไปก่อนนะครับท่านผู้ชมบอกว่าป่ารอยต่อก็ไม่รู้ว่าไปต่อรอยไหนส่วนประยุทธ์ตอนนี้ก็ยังคงออกมาโอ้อวยพรนะครับท่านผู้ชมท่านทั้งหลายก็ระวังอะไรมันติดเหงือกติดกระเดือกติดฟันไว้ให้อย่างดิบดีกันเลยทีเดียวครับท่าน แล้วก็วิษณุอะไรวะเนี่ยแจงเกณฑ์ใหม่อภัยโทษบุญทรงเตริยาภิรมย์รอดฉิวเฉียดนะครับท่านผู้ชมด้านวัฒนาเมืองสุขครับท่านต้องอยู่ให้ครบ8 ปีก่อนถึงจะได้รับการพระราชทานอภัยโทษนะครับท่านผู้ชมก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีครับท่านแต่ที่แน่ๆทักษิณชินวัตรอวยพรคนไทยในวันสงกรานต์ผ่านเออาร์มนะครับท่านผู้ชมขอให้เป็นวันสุข ขอให้มี เป็นปีที่มีความสุขเสียทีก็ได้มีการปรากฏภาพของอาจารย์ศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์นะครับท่านผู้ชมได้ไปยืนยิ้มแฉ่งนะเนี่ยข้างกับลูกของดร.ทักษิณเลยตอนแรกเอ้ยทำไมอาจารย์ศิโรตม์ไปดูไบแล้วเหรอใบไหนฝากด้วยนะไม่ใช่ก็เป็นภาพออกมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับพบกับผมศิโรตม์ คล้ามไพบูลย์โอวิวนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่ศิวโรจน์ คล้ามไพบูลย์เว้ยอันนี้ไม่ใช่ศิโรตม์ถ้าเป็นผมนี่ก็คือศิวโรจน์นะครับท่านผู้ชมก็ต้องจับตามองต่อไปครับท่านโดยสลิ่มเนื้อเต้นไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ต้องติดตามอีกทีว่านายสกลทีหรือสกลสองทีนี้ตอนนี้จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆมาเลี้ยวเข้าข่าวเอปรินาสักเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างรุนแรงเหลือเกินในสังคม โดยตอนนี้อีเอกเกี้ยวกายนะครับท่านผู้ชมตามตะบี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์นั้นเนี่ยข้ามรุ่นแบบนี้ระวังจะไม่สวยนะไม่ใช่ระวังจะจบไม่ค่อยดีนะครับท่านผู้ชมแต่ว่าวิษณุลอดช่องไว้เฮ้ยเจ้าของฉายาศรีธนญชัยลอดช่องนะครับแต่ไม่ได้บอกว่าช่องไหนวิษณุเห็นใจไว้เฮ้ยปรินาโดนคนแรกเตือนสสทั้งหลายแหล่ชี้เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลังนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้เอปรินาก็เข้าสู่โหมดการเป็นตัวอย่างมันเป็นที่เรียบร้อยแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นตัวอย่างหรือว่าเยี่ยงอย่างไม่แน่ใจเหมือนกันอีกแล้วว่าก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมวิษณุเตือนสสระวังมาตรฐานจริยธรรมฟันแรงเห็นใจปรินาโดนคนแรกชี้เป็นตัวอย่างคนรุ่นหลังระบุหากเลิกให้แก้รัฐธรรมนูญนะครับท่านผู้ชมโดยเฮ้ยเอปรินาหลังจากโดนตัดสิทธิ์ไปแล้วเนี่ยวิษณุบอกว่าอะไรวะเนี่ยระบุหากอยากเลิกก็ให้แก้รัฐธรรมนูญนะเนี่ยเอปรินาจัดม็อบดีนะเนี่ยแล้วก็ให้แก้รัฐธรรมนูญ อ๋อไม่ใช่ไม่มีในข่าวนะครับท่านผู้ชมแต่ที่แน่ๆวันนี้มีในข่าวแน่นอนนายวันชัยสอนสิริโผล่หัวกระบาลมาอีกแล้วครับท่านเจอไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมโดยนายวันชัยเว้ยเฮ้ยจับตา7 กรกฎาคมชี้ดวงเมืองเปลี่ยนผู้นำประยุทธ์ลดน้ำดำหัวประวิตรขอบคุณครม.แล้วก็สื่อช่วยกันทำงานฝ่าวิกฤตนะครับท่านผู้ชมก็แนะเฮ้ยวันชัยจะเจอให้มากดีกว่าอะไรประมาณนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมอ้าปากได้ก็อ้าไม่หยุดเลยว่ะไอ้นี้ออกมาเป็นโหนครับท่านแต่ว่าไม่รู้เป็นโหราศาสตร์หรือว่าเป็นโหนที่ ปีนป่ายอยู่ในป่าหิมพานต์นะครับท่านผู้ชมก็มีการออกมาบอกว่าฝ่ายค้านอาจจะแบบนู้นฝ่ายค้านอาจจะแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าไปเจออะไรกับชาวบ้านเขานะเนี่ยตัวเองก็ไม่ได้ลงเลือกตั้งอยู่แล้วนะครับท่านผู้ชมมาได้เพราะประยุทธ์มันจิ้มมานี้ก็ยังคง ไปไม่ถูกจริงๆครับท่านผู้ฟังที่เคารพไปไม่ถูกนะครับท่านผู้ชม แล้วถ้าเกิดไปไม่ถูกจะต้องไปทางไหนไม่แน่ใจว่าแต่ที่แน่ๆนะครับท่านผู้ชมไอรอนแมนมาแล้วเว้ยเฮ้ยโดยไอสไตล์มุ่งแก้ปัญหาน้ำท่วมเอาไม่ใช่น้ำรอระบายแล้วเหรอประชาธิปัตย์ มุ่งแก้ปัญหาน้ำท่วมกทมไม่หวั่นกระแสนิยมประชาธิปัตย์ดิ่งลงไม่หยุดหย่อนนะครับท่านผู้ชมขณะที่ตอนนี้ชัชชาติสิทธิพันธ์อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมเบอร์8เบอร์8ก็จะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมแต่ถ้าเกิดเมื่อกี้นะเนี่ยม็อบเมื่อกี้ผมดูชูแบบนี้ เขาชูแบบนี้นะครับท่านผู้ชมม็อบเมื่อกี้ของสปปส.ส่วนของไอ้สกลทีมก็ชูแบบนี้เมื่อยเข้าไปใหญ่ครับท่านก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรดีส่วนม็อบราษฎรก็ชูแบบนี้นะครับท่านผู้ชมก็ชูไปครับท่านตามแต่สะดวกนะครับก็จึงเป็นกระแสข่าวที่เรียบเรียงมาแถลงเบื้องต้นครับท่านผู้ฟังที่เคารพโดยสงกรานต์วันนี้นั้นนาหายไวๆนะจ๊ะได้ข่าวว่าโดนโควิดไปไอ้นั้นแล้วนะเนี่ยไอ้เราก็ เป็นห่วงเป็นใยเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านก็จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับผมอีกแล้วเว้ย